สินจ่าว
ฮะสินเจ้าภาษาอะไรเหรอ
สินจ่าวเป็นคำทักทายภาษาเวียดนามแปลว่าสวัสดีไงล่ะ
แล้วเธอไปเรียนภาษาเวียดนามมาจากไหน
ก็แม่ฉันเป็นคนเวียดนามนี่ก็ต้องได้บ้างเป็นธรรมดา
สอนฉันบ้างสิ
อืมก็ได้นะเราจะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะ
ตอนนี้ฉันหิวมากเลย
อืมดอยหลำ
ฮะดอยหลำ
ใช่ดอยหลำเป็นคำเวียดนามคำว่าดอยอะแปลว่าหิวส่วนคำว่าหลำอะแปลว่ามากแต่ถ้าแดบหลำอะแปลว่าสวยมากแบบฉันนี่ไงล่ะแบบฉันนี่
ฉันอยากรู้ที่มาของอาหารเวียดนามจังเลย
ได้เดี๋ยวฉันจะบอกให้นะ
อาหารเวียดนามเป็นอาหารประจำชาติของชาวเวียดนาม ซึ่งเป็นอาหารที่มีลักษณะโดดเด่นเป็นของตัวเอง ชาวเวียดนามกินข้าวเป็นอาหารหลักเช่นเดียวกับชาติอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และใช้เครื่องปรุงรสที่เป็นของหมักดองเช่นเดียวกัน เนื่องจากปูมหลังทางประวัติศาสตร์เวียดนามเคยถูกปกครองโดยจีนและฝรั่งเศส จึงมีอิทธิพลของทั้งสองประเทศปรากฏอยู่บ้าง นอกจากนั้น เนื่องจากสภาพภูมิศาสตร์ที่ทอดยาวตามแนวชายฝั่ง ทำให้อาหารเวียดนามแต่ละภูมิภาคมีความแตกต่างกันไป เช่น เวียดนามเหนือจะได้รับอิทธิพลอาหารจากประเทศจีน อาหารจึงมีรสชาติจืด เวียดนามกลาง ศูนย์อาหารอยู่ที่เมืองเว้ มีอิทธิพลของอาหารในวังปรากฏอยู่ชัดเจนมาก และมีรสเผ็ดมากกว่าอาหารภาคอื่น และสุดท้ายเวียดนามใต้ มีอิทธิพลของอาหารอินเดียและกัมพูชาปรากฏมากกว่า ใช้ผักผลไม้เนื้อสัตว์ที่หลากหลายกว่า เอกลักษณ์ของอาหารเวียดนาม อาหารเวียดนามเป็นอาหารที่กินผักสดหลากหลายชนิดในแทบทุกเมนู และมีน้ำจิ้มที่หลากหลาย เครื่องปรุงรสส่วนใหญ่เป็นแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากกว่าจีน ประเทศเวียดนามได้มีการรับวัฒนธรรมอาหารการกินเส้น การกินอาหารแยกออกจากกับข้าว การใช้ตะเกียบ การใช้กระทะ โดยที่อาหารผัดนั้นได้มาจากชาวจีน ซึ่งจะนิยมใช้น้ำมันในการผัดน้อยๆ แล้วยังรับวัฒนธรรมการเคี่ยวซุปและการทอดน้ำมันท่วมมาจากฝรั่งเศส ขนมปังฝรั่งเศส ขนมปังอบเปลือกนอกแข็งรูปร่างยาว โดยที่สามารถพบเห็นและนำมาขายจำนวนมากในท้องตลาด แต่ชาวเวียดนามจะนำมาสอดไส้หมู ไส้หมูแดง ไส้กุนเชียง ใส่ผักต่างๆ ซึ่งเรียกว่าบั่นไม้ทิศ และในประเทศเวียดนามนั้นก็ยังมีพื้นที่ติดกับทะเลมาก ก็จะนิยมอาหารทะเลเป็นอาหารหลัก อาหารเวียดนามที่คนไทยรู้จักดีและเป็นเอกลักษณ์ได้แก่ หย่อ หรือหมูยอ พบได้มากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เช่น จังหวัดนครพนม มุกดาหาร และหนองคาย หมูยอทำมาจากแป้งและหมูบด ผสมรวมกันคลุกเคล้ากับเครื่องเทศ มีทั้งแบบนึ่งและแบบทอด เฝอ อาหารเวียดนามที่ได้รับอิทธิพลมาจากก๋วยเตี๋ยวของจีน ได้รับการปรับปรุงจนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง บุ๋น คือชื่อเรียกขนมจีนภาษาเวียดนาม มีหลากหลายทั้งบุ๋นบ่อ คือขนมจีนหนังหมู และบุ๋นบี่ ขนมจีนน้ำวัว จ่าวโตม หรือกุ้งพันอ้อย เป็นอาหารเวียดนามที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยมาก กินคู่กับผักและเส้นหมี่ หยามหย่าน หรือปอเปี๊ยะทอด เป็นอาหารเวียดนามกลางที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยมาก มีแป้ง เส้น ผัก ห่อรวมกัน และนำไปทอดในน้ำมันเดือด แบ่งก๋วน หรือขนมห่อ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าปากหม้อ เป็นอาหารอีกชนิดที่ได้รับความนิยมอีกเช่นกัน ส่วนประกอบก็คือแป้ง หมู และผักห่อรวมกันรับประทานกับน้ำจิ้ม มีรสชาติอร่อย บั่นแส่ว หรือขนมเบื้องยวน เป็นอาหารเวียดนามที่ได้รับความนิยมมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย อย่างไรก็ตามชื่อเรียกของอาหารในแต่ละภูมิภาคของประเทศเวียดนาม ก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไป เราขอนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณค่ะ